เงินสรุปว่ามันเอาไปไว้ไหน
จริงๆมันไม่ใช่เงินครับพี่แต่ว่ามันเป็นทองอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่มีตั้งหลายใบเนี่ยจนต้องเช่าโกดังเก็บไว้อะเขาพาผมไปเห็นกับตาเลยนะครับ
จริงเหรอ เราอยู่กับมันมาตั้งนานไม่เคยรู้เนอะว่ามันมีโกดังเก็บของด้วยอะ
นั่นดิ นี่แสดงว่ามันไว้ใจเธอมากเลยนะ แล้วเธอไปทำยังไงอ่ะมันถึงยอมพาเธอไปดูอ่ะ
พวกพี่ไม่ต้องรู้หรอกครับ ผมมีวิธีของผมแล้วกัน งั้นเอาเป็นว่าพวกพี่เตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราบุกไปโกดังกันเลย
ระวังตัวด้วยนะเจมส์
ครับพี่เอื้อ